สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้นะพี่นานาจะพาทุกคนมาเผือกดวงคนดังค่ะนะเป็นดวงของคุณฟิมล์รัฐภูมินะคะ ขออนุญาตนะจุจุ <laughs> นะคะเผือกดวงคุณฟิมล์รัฐภูมินะคะว่าดวงชะตาเขานับจากนี้จะเป็นยังไงนะ ตอนนี้มีข่าวกับหนุ่มกรรชัยนะ เรื่องของอะไรอ่ะคือโยงใยกับดิไอคอนนะคะอ่ามาเปิดดวงคุณฟิมล์รัฐภูมิ อ่า นะ นามสกุลไม่เอ่ยแล้วกันนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะอ่าปีนี้เขาอายุสามสิบเก้าปีนะคุณฟิมล์รัฐภูมินะคะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะวันนี้ที่ทำนายก็คือวันที่ สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ นะเวลาประมาณ ใกล้ๆสามทุ่มนะอ่าเผือกดวงนะทำนายดวงของคุณฟิมล์รัฐภูมินะคะ ดวงชะตาของคุณนับแต่นี้นะเหตุการณ์นับแต่นี้คุณจะเจออะไรบ้างนะคุณฟิมล์รัฐภูมิขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำค่ะใบแรกค่ะ โอ้โหใบแรกมาเลยนะแปดไม้เท้านะไอ้แปดดาบนะทุกคน นะเมื่อก่อนนะ คนดังๆคนเมื่อก่อนนะทนายตั้มก็จับได้ใบนี้นะแม่หมอก็จับได้ใบนี้นะคะและแม่หมอไม่กล้าทำนายกลัว <laughs> กลัวทัวร์ลงนะคะทัวร์อย่าลงนะทัวร์อย่าลงนะอันนี้เป็นแค่คำทำนายนะจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่ถ้าถ้าจริงนะถ้าจริงก็ อืมก็แล้วแต่เนาะตามนั้นนะอันนี้แม่หมอก็ไม่ใช่ทนายนะก็คือเปิดเปิดตามไพ่นะอ่า ถ้าแปด ไม้เท้ามามีเกณฑ์ที่จะถูก จับกุมและจองจำนะใบที่สองอ่ะนี่ ห้าเหรียญเผลอๆนะถ้ามีปัญหาเรื่องของถ้ามีปัญหาเรื่องของพัวพันเรื่องการเงินมีเกณฑ์ที่จะถูกยึดทรัพย์ด้วยค่ะนะเราต้องดูนะรูปคดีนี้ว่ากันไปตามไพ่นะคะทุกคนอ่าใบที่สามจ้า The Chariot นะ The Chariot อ่ามีเกณฑ์ที่จะแบบ เหมือนจะต่อสู้แล้วก็จะเดินหน้าออกมาได้นะเออมาดูใบที่สี่ อ่า ใบที่สี่ก็คือไพ่ The Empress นะเออผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะช่วยนะอ่ามีดวงไปเกี่ยวพันกับทหารตำรวจหรือเปล่านะอันนี้เป็นไพ่ข้าราชการนะคะ และก็เป็นไพ่ของการการเดินหน้าเดินเรื่องด้วยนะมีผู้หญิงคนหนึ่งและผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคอยช่วยเหลือเขาอยู่นะ แต่สุดท้ายถามว่าช่วยได้ไหมนะอันนี้ไพ่กระเด็นขึ้นมานะ ช่วยช่วยได้ไหมไม่น่าจะได้นะเศร้าค่ะนะเศร้า เศร้าสร้อยนะทั้งห้าห้าถ้วยห้าเหรียญและ แปดดาบนะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปอยู่ในนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปอยู่ฮ่องกงนะคุณ ฟิล์มนะรัฐภูมินะอันนี้ตาม หน้าไพ่นะคะอ่าอย่าว่ากันนะอ่า ก็ เท่านี้เนาะตามนั้นนะเดี๋ยวรอดูผลเนาะว่ามันมันจริงหรือไม่นะคะอ่าก็ถ้าผิดถูกยังไงก็ขอประทานอภัยนะทุกคนอันนี้คือช่วงเผือกดวงคนดังนะอ่า ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะนะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไม่รู้จะเอ่ยอะไรนะปกติจะบอกว่าอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายแต่นี้ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ดวงของคุณอ่ะนะเออเราไปเผือกดวงเขาเฉยๆนะอ่าสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ